สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านนะครับ จะมาอัปเดตนะครับ รถอีแตนสี่ล้อนะฮะคันนี้สี่ล้อมือสองนะครับ ปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับ คันนี้เป็นอีแตนสี่ล้อนะฮะมาด้วยเครื่องยนต์ อี ที สิบเอ็ด แรงนะครับ สีสันสวยสดใสสวยงามนะครับ เหมือนรถใหม่เลยครับทำสีอ่ะพาดูรอบๆครับ สวยครับสวย อ่ะทำไมกล้องมืดล่ะครับ สักครู่นะครับ อ๋อ อ๋อ เดินเข้าที่ร่ม อ่ะ มา อีแตนคันนี้ทำสีให้ใหม่นะครับ คันนี้ เป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ เกียร์นะฮะ เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์นะครับ ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหนึ่งเกียร์นะฮะ ระบบไฟอันนี้เราเดินให้ใหม่นะครับ ระบบไฟ เบรกดีนะครับ ระบบเบรกคันนี้จะเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ สวยๆครับ คัสซี อ่า สวยๆเลยนะครับ คัสซีเป็นคัสซีหน้าสี่กระบะก็ทำสีให้ใหม่นะครับ สวยๆนะฮะพาชมรอบๆครับ เหมือนได้รถใหม่แหละครับ เกือบรถใหม่นะฮะพื้นยังดีครับ อ่ะอีแตนสี่ล้อเข้าไร่เข้าสวนนะครับ สเปคกระบะนะครับ กระบะสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ยาวอยู่สามเมตรนะครับ กว้างอยู่เมตรหกสิบนะฮะ อ่ะ ดูครับ ไฟนี่เราเดินให้ใหม่นะครับ เช็คระบบไฟคันนี้ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หก นะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ คันนี้ อ่า คันนี้ อยู่ที่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อืม หกหมื่นเก้าพัน บาท รีบๆเลยนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณครับ